สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังของเดือนกันยายนปี 66 นะ มาถึงชาวกุมภ์นะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะ เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าโสดสนิทหรือรอรักเก่าเนี่ย เรามีดวงโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ มาเริ่มเปิดไพ่กันเลย กองแรกตัวตนของชาวกุมภ์นะคะ กองที่2ตัวตนคนรัก ตรงกลางเป็นบทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ราชินีถือดาบกลับหัว ต้องระวังเรื่องที่แบบจะไม่ได้ดั่งใจ ต้องระวังความใจร้อนของเรานะคะ ที่มีต่อเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดนะคะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรือว่าเป็นแฟนก็ได้นะ ที่ช่วงนี้จะเหวี่ยงเป็นพิเศษนะคะ ใจร้อนนะ มาดูค่ะ ไพ่คุณนะคะ 7ดาบ 7ดาบมันหมายถึงอุปสรรคนะคะ ความไม่สบายใจต่างๆ อาจจะเป็นอุปสรรคที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ มี2ดาบด้วย ต้องทำให้คุณคิดมากอะค่ะ ในเดือนนี้จะมีสิ่งที่ เป็นปัญหาเข้ามาแล้วคุณจะต้องตัดสินใจเป็นเรื่องยากๆด้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยกลับหัวระวังเรื่องเก่าๆกลับเข้ามาเป็นปัญหาในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะต้องเครียดหน่อยนะคะในช่วงนี้นะ มีเรื่องที่ว่าคุณต้องตัดสินใจหรือว่าเสียสละบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องหรือว่ามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณได้ Wheel Fortune แปลว่า เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์หรือว่ามีคนมาช่วยนะคะ จักรวาลจะดลบันดาลให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้ ไม่ว่าปัญหา7ดาวเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหางานหรือว่าปัญหาความรักโดยตรงอ่ะ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ โดยที่คุณอาจจะเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นพลังบวกเข้ามาเนาะ แฟนคุณได้ Chariot นะคะ มีเด็กถือถ้วย มี Tower กลับหัว แล้วก็มี King ถือดาบ แฟนเนี่ยไพ่ดีนะ คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แล้วก็แฟนก็รู้ดีด้วย แต่เขาก็รู้ว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีช่องว่างระหว่างกันอยู่ ก็คืออาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ยังตกลงกันไม่ได้ แฟนเขาอยากที่จะปรับตัว หรือว่าทำให้คุณพึงพอใจนะ แล้วก็อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ที่มันเปราะบางเอาไว้นะ เขาได้คิงถือดาบด้วย เมย์มองว่าฝ่ายเขานี่แหละที่จะเป็นคนเป็นผู้นำนะคะ ในเรื่องนี้แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงได้นะ อาจจะมีการเสียสละของทั้งเขาและคุณอะไรแบบนี้ แล้วก็ตกลงกันได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ 7 คทากับหัวอุปสรรคมันก็จะแพ้ภัยความรักของคุณ2คนนะคะ ความรักของคุณและเขาเนี่ยยังแข็งแรงมากพอที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามา 5ถ้วยกับหัวแล้ว ช่วงเวลาที่ไม่สบายใจนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปนะ มีไพ่ไฮราฟอนกับหัวแล้วก็8ดาบนะคะ อุปสรรคบางอย่างแก้ไขได้ บางอย่างอาจจะต้องประคับประคองไปก่อน ยังไงต้องให้เวลากัน แล้วก็ความสัมพันธ์ความรักที่มั่นคงก็จะค่อยๆกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่าใจร้อนแล้วกันเนาะ มันจะมีทั้งเรื่องที่แก้ได้แล้วแก้ไม่ได้นะคะ จากหน้าไพ่ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะยังประคับประคองสถานการณ์กันไปได้อะ แล้วก็แฟนก็จะแสดงออกชัดเจนด้วยว่าเขารักคุณและอยากไปต่อนะคะ อย่างน้อยก็ได้ความชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Oracle ค่ะ Unrequited Love very soon แล้วก็ Calling in your soulmate เนี่ยไพ่ Unrequited Love มันเป็นตัวแทนของปัญหาอุปสรรคนะคะ ระหว่างคนรัก การไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่า สิ่งที่ทำให้คนสองคนเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือว่าไม่ได้ลงเอยกันนะคะ ทางแก้ก็คือการส่งพลังงานบวก การคิดบวกนะคะ ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวได้เร็วขึ้นนะ Very soon ก็แปลว่าไม่นานเกินรอนะคะ ทุกอย่างก็จะลงตัวค่ะ ตอนนี้ขอให้คุณตั้งสติแล้วก็คิดบวก ช่วยกันแก้ไขปัญหานะ แล้วก็ปรับตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่คำทำนายจากไพ่ Angel Answer นะคะ ไพ่ No ไพ่ Definitely Yes นะคะ แล้วก็ Remain Positive No หมายถึงอย่าคิดลบนะคะ ให้ตัดความคิดด้านลบออกไปนะ แล้วก็ไพ่ Definitely Yes ก็หมายถึงการได้ลงเอย การได้สมหวังนะคะ คิดบวกก็จะได้รับพลังงานบวกเร็วขึ้น แล้วก็ Remain Positive ก็คือไพ่แห่งการคิดบวกอีกนะคะ คือจักรวาลเนี่ยตอกย้ำพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเราอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ควบคุมนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิต ดังนั้นถ้าเราคิดลบ สิ่งลบๆมันก็จะดึงดูดเข้ามา ถ้าเราคิดบวกนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่เราอยากได้ก็จะถูกดึงดูดเข้ามา ดังนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณนะคะ ก็คือเน้นไว้คิดบวกแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นแบบรวดเร็วนะ วันนี้ขอบคุณชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ